อัปเดตนะคะก่อนที่จะ จัดสถานที่นะคะพิธีฉลองคเณศจตุรถีนะคะ Devalai นะคะ จัดวันที่หกนะคะวันศุกร์ที่หกเนาะเราจะมีการไหว้นะคะผลไม้นะคะไหว้ขนมแล้วก็ Devalai นะคะไหว้ไปตลอดสิบวันนะคะไปจนถึงวันที่สิบหก นะคะ สิบหกกันยายนนะคะก็เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะไหว้ตลอดช่วงเทศกาลนะคะปีนี้ก็ จะมีการถือศีลนะคะด้วยนะคะยังไม่แน่ใจว่ากี่วันแต่ถือแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะเติม เติมม่านมาแล้วนะคะม่าน ให้ดูความเป็นม่านนะคะเพราะว่าบางทีนะคะ แดดร้อนแล้วก็บางทีคนมอง คือบางทีมีคนมายืนส่องนอกรั้วเนาะเราก็ เราก็แบบว่า ไม่อยากให้เขาส่องมากนะคะ <laughs> ก็อย่างว่านะคะฝรั่งเขาสงสัยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะคะแต่ฝรั่งสงสัยนะคะแล้วก็ ก็เวลาไหว้นะคะก็อาจจะปิดม่านเล็กน้อยนะคะตอนนี้อากาศร้อนมาสามวันติดนะคะอันนี้ทำท่าจะมีพายุละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูหน้าหนาวนะคะปีนี้นะคะช่วงตุลาไปนะคะว่า เอ่อ อากาศภายใน Devalai จะเป็นยังไงนะคะมากๆเลยนะคะดูว่าจะต้องเสริมตอนนี้มีที่ทำความอุ่นแล้วนะคะอื่นนะคะตอนนี้โต๊ะนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะจะจัดไว้อย่างนี้ตลอดนะคะโต๊ะนอกจากเอ่อ เวลาไม่มีพิธีนะคะโต๊ะยาวตัวนี้จะออกอันนี้เป็นโต๊ะสองตัวนะคะต่อกันนะคะ โต๊ะยาวตัวนี้กับโต๊ะไม้อาจจะเอาออกนะคะปกติก็จะเหลืออยู่สามโต๊ะนะคะหน้าเทวรูปแล้วก็เอ่อตรงนี้ก็จะสามารถนั่งนั่งสมาธิได้นะคะคือเงียบสงบมากนะคะที่นี่ตั้งแต่ย้ายมาคือแบบเงียบสงบจริงๆนะคะขนมนะคะวันนี้จะส่งไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะทุกท่านที่สั่งเข้ามานะคะขอบคุณมากนะคะที่ยังแบบว่าสั่งขนมกันอย่างเหนียวแน่นทุกเทศกาลนะคะกันยานะคะคเณศจตุรถีนะคะตุลานะคะนวราตรีเนาะก็ขอบคุณมากๆปีนี้อาจจะไม่ได้แบบ ขายเยอะมากนะคะเพราะว่าคือเหนื่อยจัดสถานที่ด้วยนะคะเราก็อยากจะเตรียมตัวนะคะปีแรกนะคะของ Devalai ที่สมบูรณ์นะคะรอมาตั้งเก้าปีแล้วนะคะตอนนี้ได้ที่ที่สมบูรณ์แล้วก็คือ รู้สึกว่า เอ่อรู้สึกสงบมากเลยนะคะรู้สึกนิ่งเลยเฉยๆนะคะไม่ได้แบบว่า คือเหมือนแบบรู้สึกเบานะคะเบามากนะคะมันเป็นความเบานะคะมันเป็นความเบาที่ไม่ใช่ความดีใจนะคะมันเป็นความเบามากๆเลยนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะภาพรวมเนาะ นี่นะคะ ก็เวลาไหว้นะคะ เวลาบางทีแดดจะจัดนะปิดม่านนิดนึงอย่างนี้นะคะแต่ก็ค่ะประมาณนี้เนาะ ก็แบบ มีแบบความชิลๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ในสวนก็หญ้าขึ้นเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ เพราะว่าก็จะหมดร้อนอยู่ละ นะคะหญ้าก็ขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตั้งใจทำมาสถานที่ตรงนี้แปดเดือนนะคะ ตั้งแต่ซื้อ นะคะ รวม รวมตัวบ้านด้วยแล้วก็สวนนะคะ แล้วก็ Devalai นะคะแปดเดือนนะคะ กว่าจะได้ทำออกมาเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ไว้ พบกันนะคะวันที่หกกันยานะคะ วันศุกร์นี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทุกท่านที่ร่วม ช่วยนะคะ ให้พายขวัญชัยนะคะ ก็ ส่งมอบเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตรูปนะคะ แล้วก็ อัปเดตนะคะ ที่มีการเลี้ยงผลไม้ช้างด้วยนะคะ ช้างเป็นการให้ทานด้วยนะคะ รับเทศกาลคเณศจตุรถีนะคะ แล้วก็ อนุโมทนาบุญนะคะ ให้ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ Devalai แห่งนี้นะคะ เพราะว่าก็ ขอขอบารมี พระองค์ท่านนะคะ เพราะว่าเรื่องไถ่ช้างนะคะ แล้วก็เรื่องอะไรเกี่ยวกับช้างเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีดวงที่ใหญ่มาก นะคะ ทั้ง หลายๆด้านนะคะ เป็นคนที่มีบารมีจริงๆนะคะ ที่จะเอ่อแล้วถึงเป็นเหตุว่าทำไมถึงบอกบุญนะคะ ให้รวมๆกันนะคะ หลายๆคนนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ